นอกจากไถไถนาแล้วบางทีเรายังเอาควายมาบริหารประเทศชาติด้วย ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเกษตรกรชาวไร่ชาวนามีรายได้สูงทั้งนั้นนะ ชาวนาญี่ปุ่นนี่ได้ชื่อว่าเป็นเศรษฐีเลยนะครับมีหน้ามีตาชาวนาในยุโรปชาวนาในอเมริกา สะอาดสะอ้านมีเงินมีทองกันชาวนาไทยดูสิครับโอ้โห
เอาไว้ขู่เด็กที่ไม่อยากเรียนหนังสือ
ใช่ โง่ก็บอกโง่เป็นควาย เนี่ยนะครับ แล้วเทคโนโลยีการเกษตรของเราก็ล้าหลังมากครับท่านประธานครับ ไม่น่าเชื่อ พูดถึงควายหรือกระบือเนี่ยท่านประธานเคยเห็นที่ประเทศไหนบ้างครับ เราก็เห็นแต่ประเทศที่อาจจะดูนั่นหน่อยนะเช่นศรีลังกาอินเดียหรือปากีสถานไทยเราก็อยู่ในนี้ครับที่เป็นประเทศที่ยังขอต้องขอโทษนะใครจะกระแดะดัดจริตพูดว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาก็พูดเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังยากจนอยู่ เรายังใช้ควายไถนาอยู่เลย เราใช้ควายเปลืองมากครับนอกจากไถไถนาแล้วบางทีเรายังเอาควายมาบริหารประเทศชาติด้วย
เราใช้งานควายหนักมาก
ใช้ควายหนักมาก
ใช้เกินความสามารถควายด้วย